สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันในเกมใหม่อีกแล้วนะคะ คือเกมนักปรับปรุงนะคะ บ้านผีสิงนะ เรานะคะจะต้องมารับบทเป็น นักปรับปรุงนะคะ จากบ้านผีสิงเนี่ยทำให้เป็นบ้านนะคะที่น่าอยู่อาศัยมากขึ้นนะ เราจะต้องกำจัดนะคะเหล่าผู้ผีนะในบ้านให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะต้องซ่อมแซมนะคะเฟอร์นิเจอร์ทำความสะอาดเปลี่ยนทุกอย่างนะคะ ให้บ้านมากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะ แต่เรามาเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ๋อแล้วก็ใครนะคะที่กลัวผีน่ะเกมนี้นะคะคิดว่าสามารถเล่นได้นะ เพราะนกผีในเกมเนี้ยไม่ได้น่ากลัวนะคะ ไม่ได้น่ากลัวจริงๆนะ คือคิดว่าเล่นได้นะคะ ลองโหลด demo มาก่อนได้นะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาสู่เกมแล้วนะคะ เพลงเนี่ยจะค่อนข้างสบายๆนะ ไม่ได้แบบบิ้วให้เรารู้สึกกลัวมากนะคะ แต่ก็จะมาในความมืดนะคะ ในตอนแรกเดี๋ยวเราจะต้องมา เปิดไฟนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องไปทำการ ใช้เครื่องมือนะคะ ของบรรพบุรุษที่ทิ้งเอาไว้ให้เราก่อนนะ ปิ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเล่นเกมครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวระบบเกมก็จะสอนนะ แต่นี้ก็คือ เข้ามาแอบเล่นแล้วนะคะ อย่าบอกใครนะ <laughs> รู้แค่เรานะคะ ตอนนี้เนี่ย เราก็มีอุปกรณ์มากมายอยู่ในตัวแล้วนะคะ อ้าว นี่นะคะก็จะเป็นน้องรูปปั้นที่หมุนไปหมุนมานะคะ เขาเนี่ย ต้องการ สิ่งของบางอย่างนะคะ จากเรานะ อันนี้น่าจะเป็น น้องกอบลินนะคะ หรือเปล่า ถ้าใครรู้ บอกกันด้วยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ น้องเนี่ยชอบสมบัตินะคะ ชอบทองชอบเงินอะไรแบบนี้นะ ถ้าเราเก็บไม่ทันเขานี่นะคะ เขาก็จะ เอาไปลอยแล้วก็สะสมเป็นของตัวเองนะคะ ในส่วนนี้นะคะเรา น่าจะต้องมาเปิดไฟกันก่อนนะคะ ก็ปล่อยให้น้องลอยไปลอยมานะ เพราะว่ามืดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไขนะคะ ก่อนที่จะไขเราต้อง สับเบรกเกอร์ลงก่อนนะคะ แล้วก็หมุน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 นะคะ ฟิวเก่าแล้วเราก็ใส่อันใหม่นะคะ คิดว่าใส่ในส่วนของ living ลงน่าจะดีที่สุดนะ ตรงส่วนนี้มืดไปก่อนไม่เป็นไรนะคะ เราน่าจะยังไม่ค่อยจะได้เดินหรอก แล้วก็ สับสวิตช์นะคะ ลงนะ นี่นะคะ ไฟก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะ แต่เราจะต้องหาเพิ่มด้วยนะคะ เราจะได้ ทำงานได้อย่างสะดวกนะคะ ไปเลยไปเลยไปเลยนะคะ สับลงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของ นี่นะคะห้องของเดี๋ยว เราต้องสับขึ้นด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ สว่างขึ้นมาแล้วนะ แต่โอ้โห เราเก็บไม่ทันนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บไปให้เราก่อนแล้วกันนะคะ ไม่เป็นไรนะ ทางซ้ายมือนะคะจะเป็น quest นะ เขาก็จะให้เรานะคะ ทำตาม quest ทั้งหมดนี้นะ ข้างล่างนะคะจะมีตั้งแต่1ถึง9เลยนะคะ จะมีอุปกรณ์จะเรียกว่า9ไหม9แล้วก็ลบบวกนะคะ ใช้ทุกปุ่มนะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็คือเป็นคีย์ลัดให้เรากดนะ เวลาเรา ถ่ายรูปนะคะ เกี่ยวกับน้องภูตผีปีศาจทุกครั้งนะคะ ก็จะมีขึ้นเลยนะคะว่า เอ๊แบบดีเนี่ยคือยังไงนะคะ แบบไม่ดีเนี่ยคือยังไงนะ ก็เลือกได้นะคะ ก็แบบดีก็ ให้น้องเขาเก็บสมบัติไปนะคะ มีค่าไปนะ เขาก็จะช่วยปกป้องหรือช่วยขโมยก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็แบบที่สองนะคะ เราก็ ใช้ตะข่ายหรือว่าแท็บนะคะ ในการดักจับเขานะ ก็จะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะ แต่คิดว่า จับไปดีกว่า <laughs> เพราะเราต้องการนะคะ สมบัติเช่นกันนะ เวลาเราถ่ายรูปทุกครั้งนะคะ ก็จะมีทริคขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทางที่ดีนะ ทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็ เลือกเอานะคะว่าเอาแบบไหนนะ สำหรับน้องรูปปั้นนะคะ เราก็แค่หาพินมาให้เขานะ แล้วเขาก็จะหยุด หรือว่าเราจะเลือก ทำลายเขาก็ได้นะคะ ด้วยอุปกรณ์นะคะที่เรายังไม่มีนะ เขาก็ให้เรานะคะถืออุปกรณ์ก่อนนะ นี่นะคะ จะเป็น ปุ่มที่3นะ ก็จะทำความสะอาดนะคะ พื้นแล้วก็ในส่วนของ ผนังนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดประตูกันก่อนนะ นี่นะคะก็ทำความสะอาดนะ เขาก็จะมีเกจวัดให้นะคะ ทำไปก่อนนะ จากนั้นก็ให้ถืออุปกรณ์ที่ 2นะคะ เดี๋ยวอุปกรณ์อันนี้นะคะ คือทำความสะอาดพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ แบบนี้นะ ทำความสะอาดเลยนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูนะ อุ๊ย ไม่เคยทำนะคะ มีอีกไหมเอ่ย น่าจะไม่มีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาเก็บของนะคะบนพื้นนะ ของบางส่วนนะคะที่เป็นของมีค่าเนี่ยจะถูกบวกเข้าไปนะคะ เป็นเงินของเรานะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องไฟนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปสัก นิดหนึ่งนะคะ อ้าวไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรนะ ในส่วนนี้นะคะเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ quest ก็เด้งขึ้นมานะคะ ให้เราเนี่ยทำให้น้องรูปปั้นนะคะหมุนนะ เราก็จะมา เคลียร์ขยะก่อนนะคะ รับพินนะคะไปนะ กด1นะคะ ของก็จะลอยขึ้นนะ แล้วก็ กด2นะคะ ก็จะ teleport ของแล้วก็ย้ายได้ อย่าเพิ่งไป โอเค เรียบร้อยนะคะ ถ่ายได้สักทีนะ น้องไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใช้น้ำในการปาใส่เขานะ เขาจะได้หายไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ น้องหนูนี่เราก็ต้องมาจับนะคะ ไม่งั้นแล้วก็เขาก็จะทำความสกปรกให้กับพื้นเรานะ เราก็ ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นี่นะคะมีน้องผีนะ ที่สิงอยู่ในกาน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้อง จัดการเขานะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะตัด ภาพบางส่วนไปเลยนะคะ เพราะว่าที่เหลือก็จะเป็นการทำความสะอาดพื้นนะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตัดภาพไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำความสะอาดในส่วนของห้องนั่งเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง ผนังพื้น แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำความสะอาดที่ ห้องนะคะสำนักงานกันนะ ห้อง officer นะคะ เดินติดนะคะมืดมากนะคะ ก็จะมีอะไรวิบแวบวิบแวบนะเต็มไปหมดเลย ก่อนที่จะมาในห้องนี้นะคะทำการ สลับนะคะฟิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยสามารถเปิดห้องนี้ได้นะ นี่นะคะเราก็ต้องมา จัดการนะคะทำความสะอาดนะคะ แต่ละห้องเขาจะมี quest บอกนะคะ เราก็ต้องทำตาม quest ของเขานะคะ ว่าห้องนี้ต้องการอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเจอ ฟิวอีกอันหนึ่งแล้วนะคะ ทำความสะอาดเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือก็ จัดการนะคะขยะนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เปิดไฟในห้องนี้กันนะคะ เพราะว่ามืดมากนะมองไม่เห็นนะคะ สับ ต้องสับ ตรงนี้ลงก่อนแล้วก็ห้องครัวนะคะ เรียบร้อยนะคะ ใส่แล้วนะ นี่นะคะ ถ้าเราไม่มีไฟฉายหรือว่าไม่เปิดไฟจะมืดมากนะคะ เอ๊ะ เราใส่ถูกห้องไหมเนี่ย อ๋อ ลืมสับขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปสับไฟก่อนนะ โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะก็มีขยะเหมือนเดิมนะ เขาก็จะแนะนำให้เราทำความสะอาดนะคะ ทำไปทีละ quest ทีละ quest นะคะ ทำความสะอาดผนังด้วยนะ ตอนนี้นะคะเราก็ ผ่านนะคะ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เขาก็จะให้เรานะคะ จัดการนะนี่เลย ผีที่กาน้ำชานะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปทำ quest นะคะนำอัฐินะคะมาไว้ที่ห้อง นี้ก่อนนะคะ อึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ๊ะ แย่งไม่ทันนะ โอ้นี่นะคะ เราก็สามารถเก็บ ของที่หล่นได้แต่ถ้าเราไม่จัดการเขาเนี่ย ก็จะทำให้ห้องนะคะ เลอะเทอะแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเคลียร์เขาอยู่ดีนะ ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะ ก็ขึ้นมาเพิ่มแล้วนะคะ เขาก็ให้เราวาง กับดักนะคะ จับหนูนะ อันนี้นะคะเป็น ผีอันเดียวกันกับที่สิงในกาน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องจัดการเขากันนะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นที่จับหนูนะคะ เบอร์5นะ สามารถจับกอบลินได้ด้วยนะคะ เอาน้องบัก เอา ติดบัก นี่นะคะ จับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็ ให้เรานะคะ ใช้อุปกรณ์นะเบอร์ที่7นะคะเดี๋ยวขอ สอนเบอร์ที่6ก่อนนะเบอร์ที่6นะคะ ก็เอาไว้ ยิงนะคะ ประเภทที่บินได้หรือว่าจับน้องก็เป็นเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะเบอร์7นะคะที่เรารอคอยนะ เบอร์7นะคะเอาไว้ทำลายประตูนะคะประตูนี้เลยนะ ปึ๊บนะคะหรือว่าทำลายของอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นเนี่ยตู้นะคะทำลายได้นะถ้าเราไม่ต้องการนะคะ เขาก็ให้เรานะคะไปหยิบ อุปกรณ์จับผีนะคะมานะเราก็ต้องหยิบมานะคะเอาไว้ใช้กับนี่นะคะน้องสีฟ้าๆนะ ฝุ่น ควันเต็มหน้าเราเลยนะ นี่นะคะเราก็ จับเขาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำ quest นี้ต่อกันเลยนะ quest นี้ให้เราทำลายปึ้ง นะคะเรียบร้อย ก็จะไม่มีน้องอีกต่อไปนะคะ ก็วางแถวๆนี้นะคะ วางแถวนี้แล้วกันเนาะ เขาก็ เด้ง quest ขึ้นมาใหม่นะคะให้เราถืออุปกรณ์อันนี้คืออุปกรณ์ในการซ่อมนะคะ นี่นะคะจะทำให้ของที่ผุพังนะกลับมาใช้ได้นะ นี่นะคะ เสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างดังมากนะ ปรับแล้วก็ยังดังนะคะ นี่นะคะตู้เซฟนะคะเราก็เป็นหลานที่ดีแล้วก็ขโมยของคุณปู่ซะเลย <laughs> ตอนนี้ quest ก็ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวจะต้อง ทำไปทีละอย่างนะ อุปกรณ์อันนี้นะคะอันที่0นะเบอร์0นะคะ เอาไว้ฉาบนะคะตัวปูนที่แตกนะนี่นะคะก็เรียบร้อย แต่ทุกครั้งที่เรา renovate นะก็จะโดนหักเงินไปด้วยนะคะ เขาก็ให้เราซ่อมนะ ใช้ Toolbox นะคะในการซ่อม ตู้เย็นแล้วก็ เตาไฟนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดห้องนอนกันนะคะ ห้องนอน ด้านนี้ยังเปิดไม่ได้นะคะ น่าจะต้องไปเปิดด้านนี้แหละ เตรียมพร้อม <laughs> นี่นะคะก็จะมี quest นะ ทำให้เปียโนเงียบนะคะ เราจะต้องกดตามตัวโน้ตนะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านเขาก็จะเรียงตัวอักษรนะคะโดเรมีฟาซอนนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ย ก็มี quest เยอะเลยนะคะ ทั้ง ซ่อมโต๊ะนะคะทำความสะอาด ทำ วอลเปเปอร์นะ นี่นะคะ วิธีการใช้วอลเปเปอร์เนี่ย เราก็แค่กดคลิกนะคะ กดคลิก แล้วก็จะเป็นการลอกวอลเปเปอร์ออกนะคะ แบบนี้เลย แล้วนี้ก็กดอีกครั้งหนึ่งนะ จะเป็นการทาทับนะคะ ส่วนวอลเปเปอร์เนี่ย เราสามารถเลือกได้นะคะ จากตรงนี้เลยนะ สามารถเลือกลายได้นะคะ แล้วก็ ความ ละเอียด <laughs> ของลายนะคะ เลือกได้นะ ว่าจะเอาประมาณไหนนะคะ แล้วก็ แบบนะคะ จะเป็นแบบการ์ดแบบ matte จากนั้นก็เลือกสีนะคะ ได้ตามใจชอบเลยนะ จากนั้นก็กด ยืนยันนะคะ นี่เลย แล้วก็ทาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องกดลอกก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ทาทับนะคะ เหมือนว่าเรา <laughs> ทำไมมืดจัง เราน่าจะมืดอยู่แล้วนะคะ อันเขียวๆนะคะ ต้องทำลายนะ เพราะว่ามี ผีสิงอยู่นะคะ เสร็จแล้วนะ เขาก็ให้เราเนี่ยจัดการทำลายห้องนอนนะคะ ป้า <laughs> เดี๋ยวขอถอยก่อนนะคะ เพราะว่าห้องนี้นะคะจะมีนี่นะคะ ผี โอ้ นี่นะคะเขาก็จะเดินไปเดินมานะ เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะให้เราเนี่ยไปถ่ายรูปนะคะตามไอเทมนี้นะ ทั้ง5ชิ้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโดนเขาจับได้นะคะไม่ต้องกลัวนะอ่ะเจ๊มา อ่ะ ค้างปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ค้างไหมเนี่ย ฮัลโหล ติดบั๊กหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราเกิดโดนเขาจับได้นะคะ ปึ้ง เราก็จะเข้าไปสู่มิติอีกมิติหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องกดสเปซนะแล้วก็ตัดได้นะคะที่เขาเนี่ยจับเราอยู่นะ นี่นะคะพอเราตัดแล้วนะคะเราก็จะกลับมาที่เดิมนะคะ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะขอไปทำการ เคลียร์นะคะห้องทั้งหมดนี่เลยนะคะทำ วอลเปเปอร์ผนังนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะตอนที่ไปถ่ายรูปสิ่งของนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำการ ใส่วอลเปเปอร์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งทางเดินนะคะแล้วก็ ห้องนั่งเล่นนะห้องครัวนะคะแล้วก็ ส่วนของสำนักงานนะ ทีนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ เรานะคะจะมาถ่ายรูปนะคะเพื่อ ทำเวทนะคะจัดการภูตผีกันดีกว่านะ เราก็ต้องเริ่มจากหยิบนะคะกล้องถ่ายรูปขึ้นมานะคะ นี่นะคะคือสิ่งของที่เราต้อง ถ่ายนะ จะมีแสงวิบวับแบบนี้นะคะสีเขียวสีชมพูนะคะ จริงๆเราก็จะสามารถเดินได้อย่างสบายๆนะคะเพราะว่า เจ๊ผีสาวคนนั้นนะคะเขาก็จะไม่ค่อยเดินออกมาหรอกเขาก็จะเดินวนอยู่แค่ห้องนี้นะคะห้องนอนกับห้องนั้นนะคะ แต่บางทีเขาก็เดินออกมาบ้างนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอ๊ะอ๋อต้องถ่ายรูปบรรพบุรุษด้วยนี่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการน้องไฟนะคะขอจัดการ พี่สาวคนนั้นก่อนนะคะจัดการพศก่อนนะ แล้วก็อันนี้นะคะอันสุดท้ายนะเขาจะสอนนะคะวิธีการ ทำนะคะวงแหวนเวทขึ้นมานะ จะต้องทำที่ห้องครัวนะคะ เราก็กด ไปเลยนะ อึ๊บ เรียบร้อยนะคะ วงแหวนนะคะจะมี ตำแหน่ง mark จุดไว้นะคะที่2 4 6 แล้วก็ตรงกลางนะคะ แต่ละอันที่เขา mark จุดเอาไว้เนี่ยของที่ต้องใช้นะคะมีเป็นประเภทพืชนะคะ ตกแต่ง ความบันเทิงนะแล้วก็ เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารนะคะประมาณนั้นนะพวกจานชามนะคะ เราก็จะมาซื้อกันเลยนะคะด้วยการกด บวกเลยนะ นี่นะคะ Entertain นะ เขาก็วางกล่องเรดิโอไว้ให้เราเราก็วางไปเลยนะคะ จริงๆแล้วน่าจะใช้อันไหนก็ได้นะคะ ถ้าสะดวกอันไหนก็จิ้มๆนะคะใช้เลยเพราะว่าได้เหมือนกันนะ นี่นะคะเขาก็จะมี mark ไว้เป็นรูปถ้วยชามนะอันนั้นก็จะเป็นต้นไม้นะคะแล้วนี้ก็จะเป็น ของตกแต่งนะคะ ของตกแต่ง อย่างน้อยก็เอาเป็นรูปภาพนะคะดูดีๆหน่อยก็ได้ ใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย <laughs> พืช จุ้มตอนนี้นะคะวงแหวนเวทของเรานะคะก็ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากดใช้เลยนะไม่ต้องไปเรียกให้เขามา ตรงนี้นะคะเราก็แค่กดฟึ้ง เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำจัดเขานะเสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือนะคะเราก็จะต้องทำ quest นะคะด้วยการ เคลียร์นะคะขยะนะตามที่เขาต้องการนะคะ ประมาณนี้นะ ที่นี้นะคะมาจัดการน้องไฟกันต่อนะคะเราก็กดไปที่ร้านค้าเลยนะคะแล้วก็ หานะน้ำนะคะ ต้องกดตรงนี้นะ นี่นะคะต้องใช้อันนี้นะ โอเค เราก็จะต้อง หยิบแล้วก็ปาใส่เขาให้ดูนะ นี่นะคะแล้วเขาก็จะแตกกระจายเลยนะ กลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีการกำจัดนะคะน้องผีไฟนั่นเอง เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเรากำจัดนะคะน้องผีพวกผีทั้งหลายไม่หมดนะเนี่ยเขาก็จะทำให้พื้นเราสกปรกนะคะ แล้วก็มาดูห้องที่ เรา ยังไม่ได้เข้าไปกันนะคะ เดี๋ยวขอสับ แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะต้องใช้ไฟนะ มืดนะคะ มองไม่เห็น งั้นเราไปดับไฟในส่วนของ อันนี้คือห้องอะไรเนี่ย อ๋อ คิทเช่นถูกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ต้องสับไฟขึ้นด้วย โอเค เรียบร้อยนะคะ เปิดไฟ ปุ๊บ นี่นะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะถ้าเกิดกด F นะคะ ก็จะเห็น นี่นะ เป็น UV นะคะรังสี UV นะ แสงไฟ UV นะคะ แล้วก็จะสามารถส่องได้ว่าเอ๊ะไหนมีพลังงานนะคะ เราก็ต้องทำการกำจัดเขานะ ในส่วนที่ 6 นะคะ ที่เคยบอกว่าเราเอาไว้ จัดการนะคะ น้องเป็ดเนนนะคะ นี่เลยนะคะ เรียบร้อยนะ อันนี้เราก็น่าจะยังปลดล็อกไม่ได้นะคะ โอ้นี่ไงไฟนะคะไฟ เราอาจจะต้อง ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไป ใส่นะคะตัวฟิวเครื่องกันดีกว่า ใส่ตรง คิทเช่นไว้นะคะ ห้องครัว เดี๋ยวเรามาทะลุตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนนะ ก็จะคราบนะคะ เยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาเดินไปเดินมานะคะ ห้องนี้กับห้องนอนเปิดไฟไม่ได้นะคะ เพราะว่า พังนะ <laughs> นี่นะคะ นี่คือห้องที่ เขาเดินนะ เดินไปมาห้องนี้กับห้องนี้นะ เพียบเลยนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนถ้วยแก้วนะคะของบ้านเรานะ นี่นะคะ มีหมวก มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาจัดการทำความสะอาดนะคะ ทั้งเฟอร์นิเจอร์ผนังแล้วก็พื้นเลยนะคะ แล้วก็จะต้องซื้อเก้าอี้โต๊ะใหม่หมดเลยนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ตอน รีโนเวทเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็จัดพื้นที่บางส่วน เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เรานะคะยังมีสิ่งของบางอย่างนะคะที่ จะต้องทำลายอยู่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพรมนะ กับนี่นะคะรูปภาพนะ ที่เขายังขยับเขยื้อนอยู่นะคะ เราจะต้องทำลายทิ้งด้วยนะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพรมด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของขยะนะคะ ถ้าเราเนี่ยใส่ถูกช่องนะคะ เราก็ได้เงินเพิ่มด้วยนะคะ 10 ดอลนะ แต่ถ้าเราใส่ผิดช่องแล้วก็ เราจะโดนหัก 10 ดอลนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราทำ quest นะคะครบแล้วนะ เขาก็จะมีข้อความนะคะขึ้นมาว่าเราพร้อมที่จะออกจากที่แห่งนี้แล้วหรือยังนะคะ แน่นอนนะคะว่าเรานั้นพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ ไปกันเลยนะคะลาจากกันนะ ทำการปิดประตูนะคะ ปั้งนะ แล้วก็ นี่นะคะ เตรียมที่จะออกจากสถานที่แห่งนี้กันนะ เกมนี้นะคะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเกมนี้นะคะ ลองโหลด demo ดูก่อนได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ